ยิกก็สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับสำหรับแกเรตเบลนั่นเองนะครับก็มาถึงคิวของปีกกระดูกยุงแล้วนะครับผมสำหรับแกเรตเบลเลือดเร็วคนนี้นะครับก็แกเรตเบลเนี่ยมีค่า overall อยู่ที่ 96 นะครับเมื่อเวลตันของเขาในรูปแบบของ Featured Player Real Madrid ในแพ็คล่าสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ detail ของแกเรตเบลนะผมก็สูง 185 นะครับอายุ 30 เล่นเท้าซ้ายนะครับตันที่ 22 นั่นเองนะครับสำหรับเลเวลของแกเรตเบลมาดูกันที่ส่วนของการบุกนะผมก็จะอยู่ที่โซนปีกนะครับกลางและก็ปีกสองข้างแดนหน้าก็ได้นะครับสำหรับแกเรตเบลบอกเลยว่า สุดจัดแน่ๆนะครับบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆอ่ะมาดูกันที่Attribute นะครับผมก็จะมี Offensive Awareness อยู่ที่ 88 นะครับ Ball Control 92 Dribbling 95 นะครับผม การเข้าสกัดบอลยากก็จะอยู่ที่ 89 ครับ บอลสั้น 88 บอลยาวก็ 83 นะครับ บอลยาวเนี่ยอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องบอลสั้นเนี่ยเกเรตเบลก็ไม่ยอมใครนะครับ 88 Finishing อยู่ที่ 88 นะครับ จบสกอร์ได้ยอดเยี่ยม ลูกโหม่งก็ค่อนข้างดีนะครับ 86 โอ้โห ลูกกลางอากาศลูกตั้งเตะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 86 ปั่นโค้งก็ 86 นะครับ speed โอ้โห โคตรจัด 97 ครับผมทุกคน โอ้โห speed ต้นอยู่ที่ 92 นะครับ Kicking Power ยิงแรงอยู่ที่ 97 jump การกระโดดอยู่ที่ 89 ครับ แล้วก็ Physical Contact 88 Balance 90 Stamina 81 อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของแกเรตเบลเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเหนื่อยเร็วนะครับ คล้ายๆกันเลยกับเอเดนฮาซานะครับ เอเดนฮาซาก็อยู่ที่ประมาณ 83 นะครับ เหนื่อยเร็วมากๆนะครับ วิ่งเร็วหมดเร็วนะครับสำหรับแกเรตเบลและก็เอเดนฮาซานะครับ ส่วนค่าพลังพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับผมเพราะว่าเป็นของ กองกลางและก็ผู้รักษาประตูนั่นเอง ฟอร์มอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับแกเรตเบลอยู่ที่ 5 นะครับแล้วก็การใช้เท้าถนัดและก็ไม่ถนัดเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 1 และก็ 1 นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill นี่ผม skill ก็จะมี Catch Behind Turn นะครับแล้วก็ Mature 2 นะครับผมClever Shot นะครับ Dipping Shot นะครับ Reaching Shot อันนี้ก็ยิงแบบลูกมุดพุ่งเร็วนะครับ แล้วก็มี Acrobatic Finish นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ในท่ายากนะครับ Vector Pass Pinpoint Catching นะครับ Outside Cycle Long Shot นะครับผม โอ้โห บอลสั้นบอลยาวก็มีนะครับLob Pass Lofted Pass โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าพลังค่า skill ของแกเรตเบลนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูแกเรตเบลในแมตช์แรกกันดีกว่าครับแกเรตเบลจะโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมกับทีมทอดสักแค่ไหนมาดูกันเลยครับทุกคนจัดมาครับความฟิตของแกเรตเบลครับในแมตช์นี้ก็ถือว่าปานกลางนะครับผม ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับพอสโคลงไปครับกริดมันแล้วก็พอสโคขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดผิด โอเคเปลี่ยนตำแหน่งให้พอสโคนิดนึงครับ มาลุยกันดูครับว่าแกเรตเบลจะโชว์ผลงานเป็นยังไงนะครับในนัดแรกกับเราจัดมาครับงานนี้เจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมมาดูครับจะเป็นยังไงเอเวอร์ตันคาเวลเลวินครับตอนนี้บอลอยู่ที่เอเวอร์ตันครับแอซูริกาต้าได้บอลครับแกเรตเบล ชิงสวยครับแกเรตเบลอีกครั้งหนึ่ง สวยครับพอสโคมาที่กรีดมัน เอาครับบอลยังเป็นของเราครับแกเรตเบลโยนมาจังหวะนี้พลาดไปนิดนึงครับอย่างดีครับบูสเกตดักได้ มาเลยครับดูความเร็วของโอ้โหแกเรตเบลครับ เร็วจัดจ้านครับในย่านนี้ แล้วก็จ่ายมาที่เอเดนฮาซาโอ้โห เกือบเป็นประตูแล้วครับจังหวะนี้ดูครับ speed ของเอเดนฮาซาไม่ใช่สิ speed ของแกเรตเบลครับแล้วก็จบ น่าจะตัดเข้ามาให้กรีดมันนะครับฮาซาน่าจะเป็นประตูขึ้นนำได้เลย แต่ว่าก็ต้องชมแกเรตเบลครับที่ลากขึ้นมา โคตรเร็วและก็ speed จัดมากครับ อย่างที่บอกเลยครับตามค่าพลังโหดมากๆแกเรตเบลจังหวะนี้ บุสเกตโดนจิ้มครับพอสโค บุสเกต เอาใหม่ครับตั้งกันใหม่ บุสเกตต่อมาที่แกเรตเบลสับมาให้โอ้โหกรีดมันเรียบร้อยเลยครับเอเวอร์ตันโดนเลยครับจังหวะนี้อองตวนกรีดมันครับ assist จากแกเรตเบลปีกกระดูกยุงของเรานั่นเองนะครับวันนี้ใส่เบอร์ 9 นะครับมาในชุดของมาดริดนะครับผม ดูครับ แกเรตเบลไหวพริบดีมากครับจิ้มมาให้ แล้วก็ยิงนิ่มๆเลยครับพลิกตัวแล้วก็ยิงเลยครับกริดมัน โอ้โหแกเรตเบลก็ จมูกเร็วมากๆครับ อาจจะยิงไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ assist ได้แล้ว1จังหวะ จังหวะนี้แกเรตเบลเนี่ย แย่งบอลก็ดีนะครับผม วิ่งไล่บอลเนี่ยไม่มีหมดนะครับผมวิ่งได้ตลอดครับถ้าอยู่ใกล้จังหวะนี้โอ้โหต้องดูจังหวะนี้ให้ดีครับ ออกไปแล้วครับโอ้โหเกือบไปแล้วเอสุริกาต้าได้บอลครับแกเรตเบลได้อีกแล้วครับ แกเรตเบลจี้มาครับแกเรตเบลจี้มา แล้วก็สับโอ้โห เกือบไปแล้วครับ ดูครับ speed แกเรตเบล speed มากๆครับแล้วก็สับลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านมือของพิกฟอร์ดครับ แต่ก็เกือบเป็นประตูไปแล้วครับพิกฟอร์ดเนี่ยบอกว่าโอ้โหยิงดีมากครับแต่ว่าไม่ผ่านมือพี่หรอกน้องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อครับแกเรตเบลก็สับเองลองดูครับก็จบสกอร์เนี่ยค่อนข้างคมนะครับพอสโกเรียบร้อยครับ โอ้โหเล่นลูกสูตรครับจังหวะนี้ พอสโค จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรียบร้อยไปแล้ว1ประตูครับเล่นสั้น2-0ครับ แล้วก็เป็นแกเรตเบลนะครับที่แอสซิสต์ได้1ลูกครับแกเรตเบลมาแล้ว ขึ้นทางปีกเนี่ยใครที่ชอบเล่นเนี่ยโอ้โหน่าจะมีไว้ใช้นะครับสำหรับแกเรตเบลเนี่ย ขึ้นปีกได้เร็วนะครับและก็ ค่อนข้างไปกับบอลได้ดีนะครับการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ย สุดจัดจริงๆนะครับสำหรับแกเรตเบล ฮาซาแอสซูริกตา พอสโค ฟานไดครับฟานไดดักบอลได้ครับมาที่แกเรตเบลอีกครั้งหนึ่งโอ้โหจบแมตช์แรกครับครึ่งแรก ไปต่อกันที่ครึ่งหลังครับโอ้โหเอเวอร์ตันไม่มีโอกาสได้บุกเลยครับกรีดมันครับ พอสโค ไปที่แกเรตเบลแกเรตเบลมอง มาที่แกเรตเบลอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหก็จ่ายติดอีกครับจังหวะนี้ ฟานไดครับฟานไดตัดมาได้ ยังเป็นบุสเกตครับบุสเกตมาที่พอสโค พอสโคมาที่โอ้โห ยังเป็นบอลของเราครับ เดลิครับ ฮาซา คืนมาเมสซี่ครับ กริดมันพอสโค ออกบอลมาที่แกเรตเบลครับแกเรตเบลโอ้โหเร็วจัดมากครับแล้วก็ยิงเองครับลูกนี้โอ้โห โคตรสวยครับพีคฟอร์ดเอาไม่อยู่จริงๆครับจะจ่ายให้พอสโคก็ได้นะครับแต่ว่าแกเรตเบลเลือกที่จะยิงเองครับจังหวะนี้ โอ้โห คมมากๆครับดู speed เนี่ยโอ้โห โคตรโหดครับปีกกระดูกยุงตัวนี้ดูครับ โหหลังหักเลยครับจังหวะนี้ กองหลังของเอเวอร์ตันนะครับลูกาดีนดูครับ โอ้โคตรเร็วครับ แล้วก็เรียกพิกฟอร์ดออกมาครับจิ้มเรียบร้อยครับแกเรตเบลโชว์ฟอร์มได้เหี้ยมเกรียมมากครับผม ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์เลยครับตอนนี้3-0ครับเจอกับเอเวอร์ตัน ตอนนี้แกเรตเบลก็วิ่งจี้ครับยังมีแรงเหลือครับ ดูครับ จังหวะนี้ผลักเพื่อนล้มไปแล้วครับ ลูกาดีน ใครที่เอาไว้แบบ speed ปีกๆแบบนี้เนี่ยควรที่จะมีแกเรตเบลในทีมเลยนะครับใครที่เล่นสายปีกอะไรแบบนี้เนาะนะครับแกเรตเบลเนี่ยการันตีเลยครับตัวนี้โคตรโหดครับทุกคน โอ้ฟานไดล้มได้ไงครับ ฟานไดก็คนนะพี่ มาที่แกเรตเบลครับแกเรตเบล มาที่กริดมันกริดมันได้บอลโอ้โห จังหวะนี้ บอลอยู่ที่เอเวอร์ตันครับ แกเรตเบลก็ค่อยๆผ่อนฟอร์มลงแล้วครับ โหโยนออกมาที่ จังหวะนี้จอร์ดิโอบาวิ่งเตะลมนะครับ จบเกมครับแมตช์นี้โอ้โหแกเรตเบลโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ5ประตูนะครับยิงเข้ากรอบ5และก็มีโอกาส5ครั้งด้วยกันนะครับของบอลแค่30กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับโอเคมาดูกันที่ เอาเวนะครับแล้วก็เนี่ยโอ้โห แกเรตเบลมาที่1เลยครับในแมตช์นี้โชว์ฟอร์มได้โคตรโหดนะครับเวลตันของเขาอยู่ที่96นะครับ ชูต2ครั้งผมยิง2ครั้งแล้วก็เข้ากรอบ2ครั้งเป็นประตู1ครั้งนะครับผ่านบอลทั้งหมด10ครั้งครับสำเร็จ6ครั้งสำหรับแกเรตเบลโอ้โหสกัดบอลได้ด้วยนะครับ1ครั้งนี่โอ้โหไม่ธรรมดาสัมผัสบอล12ครั้งนะครับ โซนที่เขาเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกลางๆต่ำๆช่วยขึ้นเกมบุกนะครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดีเลยแกเรตเบล ก็สามารถเติมเกมแอสซิสต์ให้เพื่อนแล้วก็ยิงเองได้ด้วยนะครับสำหรับแกเรตเบลตัวนี้เพื่อนๆก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับพี่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นนักเตะอีกตัวเลยที่โคตรชอบนะครับสำหรับปีกแบบนี้ดูครับแกเรตเบลจังหวะนี้เนี่ย ตัดเข้ามาให้ฮาซาครับ เกือบเป็นประตูไปแล้วครับจังหวะแรกก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับนี่จังหวะที่2ครับแอสซิสต์ให้เลยครับกริดมันสับนิ่มๆครับ จากแกเรตเบลโอ้โหพระเจ้าจอร์จ นี่เต้นเท่ๆเลยครับจังหวะนี้เพื่อนก็วิ่งมาดีใจด้วยครับ นี่ จ่ายให้ครับโอ้โห เยอะมากนะครับคนที่หุ้มเข้ากับแกเรตเบลเนี่ยแต่ว่าก็ยังจ่ายให้กริดมันได้ครับสบายๆครับแล้วก็จังหวะนี้ครับลากจี้ขึ้นมายิงคนเดียวครับโคตรโล่งครับแล้วก็สับโอ้โหยังดีครับที่พีคฟอร์ดยังเซฟได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยยิงไปคนเดียว2ประตูเลยนะครับสำหรับแกเรตเบล ตัวใหญ่นะครับ ในความจริงเนี่ยเขาอาจจะเป็นปีกกระดูกยุงนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับ Physical Contact อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่การจบสกอร์เนี่ยคมมากๆครับอันนี้พอสโคครับแอสซิสต์จากบูตเกรตนะครับผมลูกที่2ได้จากการเปิดมุมนะครับผมแต่ว่าเล่นสั้นนะครับเล่นลูกสูตรแล้วก็ลูกที่3ครับมาจากแกเรตเบลครับวิ่งโอ้โหโคตรเร็วครับลูก้าดีนหลังหักเลยครับจังหวะนี้ โคตรจัดครับใครที่เป็นสายใช้ปีกทั้ง2ปีกเนี่ยเอเดนฮาซาแนะนำเลยครับและก็แกเรตเบลเร็วทั้งคู่นะครับแต่แกเรตเบลเนี่ยจะเร็วกว่านะครับแล้วก็จบสกอร์เนี่ยค่อนข้างเฉียบคมนะครับ ส่วนฮาซาเนี่ยอาจจะตัวเล็กไปนิดหนึ่งนะครับใครที่ชอบสไตล์ตัวเล็กก็ใช้ฮาซาแล้วกันนะครับส่วนปีกก็แนะนำเป็น แกเรตเบลนะครับผมโอเคน้องก็ไปลองดูแล้วกันใครที่เปิดได้ส่วนพี่ก็พอใจมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องของผลเสียเนี่ยก็มีไม่มากนะครับสำหรับแกเรตเบลไม่ค่อยมีด้วยซ้ำนะครับแม้จากฟอร์มไม่ค่อยดีก็ตามนะครับแต่ว่าการเลี้ยงการครองบอลอะไรเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีทั้งหมดนะครับผมโอเคเนาะเอาว่าเราจะมาแล้วกันในช่วงคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิมเชนด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอลาน้องๆ FC ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ
Living a hollow life.